สำนักถังเลิศภพจบแดนภาคที่สองหลังจากการตายของ Wang Qiu'er จิตวิญญาณการต่อสู้ของหวังตงก็พัฒนาขึ้นสิ่งนี้ยังทำลายชีวิตที่สวยงามระหว่างฮั่วหวีเฮาและหวังตงแต่ยังทำให้ฮั่วหวีเฮาตกหลุมรัก Wang Qiu'er เนื่องจาก Wang Qiu'er เป็นเหมือนเทพีแห่งแสงมากเกินไปฮั่วหวีเฮาจึงตกหลุมรัก Wang Qiu'er อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ในระหว่างที่พวกเขามีความสัมพันธ์กับ Wang Qiu'er ซึ่งนำไปสู่โศกนาฏกรรมอย่างต่อเนื่องประการแรกหวังตงสละชีวิตเพื่อฮั่วหวีเฮาจากนั้น Wang Qiu'er ก็เสียสละชีวิตให้กับฮั่วหวีเฮาเช่นกันสิ่งนี้ทำให้ฮั่วหวีเฮาสูญเสียคนที่รักไปสองคนแต่โชคดีที่หวังตงไม่ได้ตายจริงๆโดยการฟื้นคืนชีพของหวังตงที่ทำให้หวังตงหมดสตินั้นแม้แต่การกินดอกฤดีอาวรณ์นั้นก็ไร้ประโยชน์ครึ่งหนึ่งของจิตสำนึกและพลังวิญญาณของเธอที่แต่เดิมเป็นของถังอู่ถงกลับคืนสู่ร่างกายของหวังตงสิ่งนี้ทำให้หวังตงตื่นจากอาการโคม่าของเธอหลังจากที่เธอฟื้นคืนสติแล้วหวังตงก็ฟื้นความทรงจำของถังอู่ถงขึ้นมาเพื่อเตือนเธอว่าเธอคือคนนั้นลูกสาวของราชันเทพถังซานถังอู่ถงยังพัฒนาจากเทพธิดาผีเสื้อแห่งแสงดังเดิมไปจนถึงผีเสื้อเทพมังกรแห่งแสงนี่เป็นเพราะสายเลือดเทพมังกรของ Wang Qiu'er ได้รวมเข้ากับร่างกายของถังอู่ถงด้วยจิตวิญญาณการต่อสู้ของถังอู่ถงพัฒนาเป็นผีเสื้อเทพมังกรแห่งแสงมันไม่เพียงแต่รักษาความงามและความบริสุทธิ์ของเทพธิดาผีเสื้อแห่งแสงเท่านั้นแต่ยังทำให้ถังอู่ถงได้รับความยิ่งใหญ่แห่งตระกูลมังกรด้วยเลือดของเทพมังกรในร่างกายของเธอเธอสามารถปราบปรามทุกสิ่งได้โดยเฉพาะศิลปะการต่อสู้ประเภทมังกรแม้แต่มังกรศักดิ์สิทธิ์ระดับ เก้าสิบเก้า หลงเสี่ยวเหยาก็สามารถปราบปรามได้โดยถังอู่ถงยิ่งไปกว่านั้นทักษะวิญญาณที่เก้าของมังกรแห่งแสงและจิตวิญญาณการต่อสู้ของเทพธิดาผีเสื้อแห่งแสงนั้นท้าทายสวรรค์เกินไปเมื่อถังอู่ถงใช้ทักษะวิญญาณนี้สัตว์วิญญาณอายุหกแสนปีเจ้าหญิงแห่งท้องทะเลหวาดกลัวมากจนคุกเข่าลงกับพื้นและร้องขอด้วยความเมตตาในเหตุการณ์นั้นเมื่อฮั่วหวีเฮาและถังอู่ถงเข้าสู่กลางมหาสมุทรด้วยกันพวกเขาถูกโจมตีโดยสัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งอายุหกแสนปีสัตว์วิญญาณแห่งท้องทะเลคือเจ้าหญิงแห่งท้องทะเลความเข้าใจผิดบางประการทำให้สัตว์วิญญาณแห่งท้องทะเลเกลียดชังเจ้าวิญญาณมนุษย์สัตว์วิญญาณอายุหกแสนปีตัวนี้ด้วยความแข็งแกร่งอันทรงพลังของเธอทำให้ฮั่วหวีเฮาและถังอู่ถงไม่สามารถปัดป้องได้แม้ว่าพวกเขาจะใช้ไพ่ตายทั้งหมดพวกเขาก็ไม่สามารถหลบหนีได้แม้แต่จักรพรรดิหิมะที่มีอายุถึง เจ็ดแสนปีก็ปรากฏตัวขึ้นและไม่สามารถโน้มน้าวใจเจ้าหญิงแห่งท้องทะเลได้ ก่อนหน้านั้นพ่อเผ่าพันธุ์ของเธอถูกปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายใช้วิญญาณเป็นเหยื่อล่อสัตว์วิญญาณแห่งท้องทะเลจำนวนมากและกลั่นแกล้งพวกมันทั้งหมดให้เป็นวิญญาณที่ขุ่นเคืองในบรรดาพวกมันคือหลี่เหยาลูกสาวคนเล็กของเจ้าหญิงแห่งท้องทะเลดังนั้นเธอจึงเกลียดชังวิญญาณมนุษย์อย่างมากและในตอนที่ฮั่วหวีเฮากำลังจะทำเช่นนั้นเพราะเขาตกอยู่ในความสิ้นหวังในขณะนั้นเองถังอู่ถงได้เปิดใช้งานทักษะวิญญาณที่เก้าของเธอทำให้เทพสมุทรถังซานปรากฏตัวโดยตรงมีเพียงวงแหวนวิญญาณที่เก้าบนร่างของถังอู่ถงเท่านั้นที่มองเห็นแสงสีทองที่กระพริบอย่างช้าๆลอยอยู่ในอากาศจากนั้นร่างลวงตาก็ปรากฏขึ้นจากตีศูนย์เทพสมุทรดูเหมือนชายหนุ่มในวัยยี่สิบหรือสามสิบปีของเขาชายคนนี้คือเทพสมุทรถังซานเจ้าหญิงแห่งท้องทะเลจำเขาได้ทันทีและก้มลงกับพื้นเพื่อเคารพถังซานทันทีถังซานยกตีศูนย์เทพสมุทรขึ้นมาและชำระล้างความเกลียดชังในใจพวกเขาจากนั้นพวกเขาก็ตระหนักว่าพวกเขาเข้าใจผิดเกี่ยวกับฮั่วหวีเฮาและถังอู่ถงหลังจากเหตุการณ์นั้นลูกสาวของเจ้าหญิงแห่งท้องทะเลหลี่เหยาได้ติดตามฮั่วหวีเฮาและกลายเป็นจิตพูดที่หกของฮั่วหวีเฮาขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ